สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับประจำวันที่เก้ามิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้อเอาไว้ว่ายี่สิบปีระบอบ ทักษิณ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ผักกาดหอมบอกว่าสีสันการเมืองในวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่นับสามนิ้วที่ฝ่อไปแล้วเนี่ยนะครับขณะนี้มันก็มีอยู่แค่สองกลุ่มที่ออกมาไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คือกลุ่มไทยไม่ทนของจตุพรพรหมพันธ์กับกลุ่มประชาชนคนไทยของทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือ สองกลุ่มนี้เนี่ยเขามีธงเดียวกันนะครับก็คือว่าหานายกรัฐมนตรีคนใหม่จากนอกบัญชีรายชื่อพรรคการเมือง แล้วแม่น้ำสองสีนี้ไหลมารวมกันได้อย่างไรกลุ่มจตุพรแดงกลายพันธุ์กับกลุ่มทนายนกเขาเหลืองผ่าลาวเนี่ย ต่างก็เดินมาถึงจุดลงตัวนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของมวลชนกลุ่มใหม่นะครับเป้าหมายก็คือล้มรัฐบาลประยุทธ์ขณะที่รัฐบาลประยุทธ์เองยังเหลือเวลาบริหารราชการแผ่นดินอีกหนึ่งปี กับอีกเก้าเดือนจึงจะพ้นจากวาระไปอะไร ทำให้กลุ่มสองกลุ่มนี้รอไม่ได้ โดยสถานการณ์ทางการเมืองและการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับยังเกิดม็อบขนาดใหญ่ได้ยากมาก ที่สำคัญทั้งจตุพรและก็ทนายนกเขาเนี่ยต่างก็ผ่านประสบการณ์ในการไล่รัฐบาลไม่สำเร็จมาเหมือนเหมือนกันนะครับจตุพรไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ต่ออีกหนึ่งปีเต็มจึงยุบสภาในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทนายนกเขาร่วมกับกปปสนะครับไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรข้ามปีสุดท้าย เกิดรัฐประหารฉะนั้นอดีตทั้งคู่เนี่ยไม่ต่างกัน ไม่เคยมีใครใช้ม็อบไล่รัฐบาลด้วยตนเองจนเป็นผลสำเร็จนะครับการก่อตัวใหม่ของทั้งคู่จึงน่าสนใจครับเมื่อ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเคลื่อนไหวอิสระจากกันแต่ใช้วิธีเดียวกันและมีเป้าหมายเดียวกันและที่เหมือนกันจนน่าประหลาดใจก็คือต้องการนายกรัฐมนตรีนอกบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองเหมือนกัน ก็มีคำถามครับว่าคุ้มแล้วหรือไม่กับการใช้วิธีการแบบนี้กับรัฐบาลที่มีอายุเหลือเพียงแค่หนึ่งปีกับอีกเก้าเดือน การยอมรับนายกรัฐมนตรีที่มาจากบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจจะ บ่งบอกถึงเบื้องหน้าและเบื้องหลังทางการเมืองได้มากโขทีเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อมีการตั้งคำถามว่ามีใครบ้างที่เห็นด้วยกับบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็สามารถที่จะตีวงได้แคบลงอย่างมากทีเดียวนะครับก่อนอื่นไปดูกันว่าการที่ทนายนกเขาขีดเส้นให้พลเอกประยุทธ์ลาออกภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนขณะที่จตุพร ไม่มีเส้นตายครับมีความหมายเหมือนหรือต่างกันอย่างไร เส้นตายนี่ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับเพราะว่าสามารถขีดใหม่ได้แต่ประเด็นใหญ่คือว่าทั้งคู่รู้ดีอยู่แล้วว่าภายในปีนี้ไม่มีใครที่จะไปไล่พลเอกประยุทธ์ได้สำเร็จแน่นอนเพราะว่าอารมณ์คน ครึ่งปีหลังก็คือฉีดวัคซีนเท่านั้นแหละครับและทำไมต้องมาไล่กันตั้งแต่ไก่โหนี่คือประเด็นสำคัญที่จะอธิบายว่ามีใครบ้างที่เห็นด้วยกับบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ อยากได้นายกรัฐมนตรีนอกบัญชีรายชื่อพรรคการเมือง แน่นอนครับตัดพรรคการเมืองฝ่ายค้านออกไปนะครับทุกพรรคการเมืองไม่สนองตอบแนวทางนี้แน่นอน แม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเองอาจจะสนใจแต่ก็รู้ดีครับว่าถึงทางตันแน่ๆถึงจะได้เป็นรัฐบาลก็เป็นเพียงแค่รัฐบาลเสียงข้างน้อยเสียงสนับสนุนจากสสในสภาเนี่ยมันจะมีไม่ถึงครึ่ง ตัดสามนิ้วออกไปเพราะว่าต่อต้านรัฐธรรมนูญอย่างรุนแรงเหลือเกินก็จะเหลือไม่กี่กลุ่มที่พอจะเป็นแนวร่วมให้กับทนายนกเขาและก็จตุพรได้นะครับแต่พอลงในรายละเอียดแล้วเนี่ยมันจะเจอประเด็นใหม่ขึ้นมา เอาทนายนกเขา ไม่เอาจตุพรหรือว่าจะเอาจตุพรแต่ไม่เอาทนายนกเขา สรุปและสูตรการเมืองไล่รัฐบาลช่วงนี้เนี่ยถูก เซตขึ้นมาเป็นสีสันคลายเครียดจากโควิดหรือว่าบางคนอาจจะเครียดหนักกว่าเดิมแล้วครับ นี่ก้าวเข้าสู่ปีที่แปดของระบอบประยุทธ์แล้วนะครับมีการพูดถึงความเสียหายว่าหนักหน่วงประหนึ่งประเทศเนี่ยกำลังล่มจมเพราะประยุทธ์ คิดเล่นๆนะครับว่าถ้าหากเพิ่มสมการโควิดเข้าไปในรัฐบาลระบอบทักษิณจะเกิดอะไรขึ้น ปีนี้ครบ ยี่สิบ ปีระบอบทักษิณเราอาจจะได้เห็นหลายอย่างแตกต่างกันออกไปแต่ละรัฐบาลเจอวิกฤตไม่เหมือนกันนะครับ รัฐบาลบิ๊กจิ๋วเนี่ยเจอพิษต้มยำกุ้งซึ่งเป็นวิกฤตระดับโลกประเทศไทยเราทรุดหนักต่อเนื่องถึงรัฐบาลชวนหลีกภัย เศรษฐกิจโลกขาขึ้นมันตรงกับยุครัฐบาลทักษิณและทักษิณก็ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ทักษิณเจอหวัดนกเกิดอาการเซเพราะมีการปกปิดข้อมูลจนต้องกินไก่โชว์กันแต่ว่าหวัดนกเนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นในโลก รัฐบาลยิ่งลักษณ์เจอภัยน้ำท่วมแต่ก็แค่ภัยในประเทศครับไม่ใช่ระดับโลก หากเรานำเอาโควิดเข้าไปไล่ในรัฐบาลทักษิณยิ่งลักษณ์คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น นิสัยกล้าได้กล้าเสียของทักษิณเนี่ยนั่งรอคำสั่งของยิ่งลักษณ์ กับการบริหารจัดการโรคระบาดครั้งใหญ่ของโลกจะพาประเทศไทยไปสู่อะไรฉะนั้นก่อนจะได้รัฐบาลเนี่ยอย่าแทงม้าตัวเดียวนะครับต้องดูม้าตัวอื่นประกอบด้วย ต่อตระกูลยมนาคได้เผยแพร่บทความของศาสตราจารย์ชาวอเมริกัน ดับเบิลยู สกอตต์ ทอมสันซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการเขียนบทความนี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ Los Angeles Times และก็ถูกนำเสนอซ้ำเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ เนื้อหาใจความเขาบอกว่าเป็นเรื่องยากลำบากเสมอที่จะอ้างเหตุผลความชอบธรรมให้แก่การทำรัฐประหารแม้กระทั่ง ในกรณีที่เป็นการเข้ามาแทนที่ระบอบการปกครองที่ย่ำแย่เต็มที่ก็ตาม ถ้าหากจะให้เหตุผลความชอบธรรมแก่การต่อต้านรัฐประหารคราวนี้ก็จำเป็นจะต้องไปให้การสนับสนุนต่อทักษิณบุรุษ ผู้ซึ่งจะไม่ยอมอดทนต่อการคัดค้านใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งจากสถาบัน และเป็นผู้ซึ่งจะปกครองด้วยกำปั้นเหล็กตราบที่เขาหรือผู้ที่เขาคัดเลือกให้มาสืบทอดต่อจากเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ การเลือกให้ระบอบทักษิณปกครองประเทศต่อไปก็คือการรับประกันให้ประชาธิปไตยในประเทศไทยตายดับสูญไปภายในอนาคตอันใกล้ขณะที่การสนับสนุนการก่อรัฐประหารยึดอำนาจของฝ่ายทหาร อาจจะวงเล็บนะครับแค่อาจจะเป็นเพียงหนทางเดียวเท่านั้นที่จะสามารถฟื้นฟูประชาธิปไตยให้กลับคืนมาได้ ความจริงทางประวัติศาสตร์ทั่วๆไปนั้นมีอยู่ว่า ระบอบการปกครองต่างๆที่นำมาซึ่งระเบียบเรียบร้อยอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตย ขณะเดียวกันแทบจะไม่ปรากฏเลยว่าระบอบการปกครองในทางตรงกันข้ามจะสามารถทำอะไรเช่นนี้ได้ ทั้งนี้ระบอบการปกครองที่ปล่อยให้ทำอะไรตามใจนั้นมีความโน้มเอียงที่จะนำไปสู่การปราบปรามอย่างรุนแรงซึ่งกลายเป็นการสร้างความย่อยยับให้แก่การปกครองอันเรืองปัญญานี่คือบทความที่มีการหยิบยกกันขึ้นมานะครับ ผักกาดหอมบอกว่าก็ใช่ว่าจะเดินตามก้นฝรั่งนะครับแต่ก็แปลกใจที่เห็นฝรั่งเนี่ยไม่กอดตำราฝรั่งเหมือนกับคนไทยบางกลุ่ม ดอกเตอร์สกอตต์ทอมสันทำงานการเมืองมานานตั้งแต่ประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ด โรนัลด์เรแกนเห็นอะไรมาเยอะครับจึงเข้าใจการเมืองภาพกว้างได้เยอะ รู้ ว่าประชาธิปไตยไทยเนี่ยจะชิบหายเพราะอะไร การฟื้นฟูประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ครับ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีครับ